กฎการเล่นเกมสยอง บุรุษยามเที่ยงคืน เรียกผีมาเล่นไล่จับ เกมบุรุษยามเที่ยงคืน มีต้นกำเนิดมาจากบทลงโทษของผู้กระทำผิดกฎระเบียบทางศาสนา เป็นการเล่นเกมโดยอัญเชิญวิญญาณมาเล่นไล่จับในบ้าน โดยมีเป้าหมายคือ ต้องวิ่งหนีวิญญาณบุรุษยามเที่ยงคืนให้ได้ จนกว่าจะถึงเวลาตีสามสามสิบสามนาที โดยใช้อุปกรณ์เพียงสองอย่าง คือเทียนไขและเกลือ เชื่อกันว่าเป็นเกมอาถรรพ์ที่ผู้เล่นต้องเดิมพันด้วยชีวิต อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม เทียนไข ไว้พกติดตัว กระดาษสำหรับเขียนชื่อผู้เล่น อุปกรณ์การเขียน ไม้ขีดไฟ พกติดตัว เกลือ ใช้พกติดตัวสำหรับขับไล่หรือป้องกันตัวจากวิญญาณร้าย ประตูไม้หน้าบาน เป็นช่องทางสำหรับอัญเชิญวิญญาณ เข็มหมุด ใช้สำหรับเจาะเลือดให้หยดลงกระดาษ ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น แต่ไม่ควรให้ผู้เล่นที่จิตอ่อนมาเล่นด้วย ขั้นตอนการเล่น หนึ่ง เขียนชื่อนามสกุลลงในกระดาษ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้ใช้เข็มหมุดจ่อปลายนิ้ว แล้วหยดเลือดลงบนกระดาษ แจกเทียนไข ไม้ขีดไฟ และเกลือให้ทุกคนพกติดตัวไว้ สอง ปิดไฟทุกดวงในบ้าน นำกระดาษที่เขียนชื่อและมีหยดเลือด ไปวางไว้ที่หน้าประตูไม้ แล้วเอาเทียนไขวางทับ สาม จุดเทียนไขแล้วเคาะประตู ยี่สิบสอง ครั้ง โดยที่ครั้งสุดท้ายจะต้องเคาะเวลาเที่ยงคืนตรง สี่ เมื่อเคาะครบแล้วให้เปิดประตู เป่าเทียนให้ดับ แล้วปิดประตู นี่คือการอัญเชิญบุรุษยามเที่ยงคืนเข้าบ้าน ห้า จุดเทียนไขอีกครั้งทันที และนี่คือการเริ่มต้นเกมอย่างเป็นทางการ ผู้เล่นจะต้องหาที่ซ่อน และหนีบุรุษยามเที่ยงคืนให้ได้ จนถึงตีสามสามสิบสามนาที โดยไม่ปล่อยให้เทียนดับ หก หากว่าไฟที่เทียนไขมีท่าทางจะดับนั้น แสดงว่าบุรุษยามเที่ยงคืนเข้ามาใกล้ผู้เล่นแล้ว ให้รีบจุดไฟใหม่ทันทีภายใน สิบ วินาที หรือเอาเกลือที่พกไว้ มาโรยรอบตัวเป็นวงกลม และไม่ออกจากวงกลมนั้นจนกว่าจะจบเกม เจ็ด หากจุดไฟหรือโรยเกลือไม่ทัน บุรุษยามเที่ยงคืนจะสร้างภาพลวงตา จากสิ่งที่ผู้เล่นหวาดกลัวที่สุดขึ้นมา และพยายามจะฉีกกระชากอวัยวะของผู้เล่นทีละชิ้น ผู้เล่นอาจจะบาดเจ็บหรือตายได้ แปด หากจุดเทียนไม่ทัน ให้เล่นเกมต่อจนกว่าจะหมดเวลา เมื่อถึงเวลาตีสามสามสิบสามนาที หากผู้เล่นรอดปลอดภัย จะถือว่าบุรุษยามเที่ยงคืนเป็นฝ่ายแพ้ บุรุษยามเที่ยงคืนจะออกจากบ้านแต่โดยดี และผู้เล่นทุกคนก็จะปลอดภัย คำเตือน ห้ามเปิดไฟในระหว่างที่เล่นเกม ห้ามนอนหลับระหว่างที่เล่นเกม ห้ามเขียนชื่อหรือใช้เลือดคนอื่นหยดลงบนกระดาษ จะต้องเป็นชื่อและเลือดของตัวเองเท่านั้น ห้ามซ่อนอยู่คนเดียวจนกระทั่งหมดเวลา เพราะบุรุษยามเที่ยงคืนจะจับตัวผู้เล่นได้ ห้ามออกจากบ้านจนกว่าจะรุ่งเช้า ห้ามใช้อุปกรณ์ให้แสงสว่างอื่นๆ นอกเหนือจากเทียนไขและไม้ขีดไฟ เพราะผู้เล่นจะไม่รู้ว่าบุรุษยามเที่ยงคืนจะเข้ามาใกล้เมื่อไหร่ หากบุรุษยามเที่ยงคืนเข้ามาใกล้ ไฟที่เทียนไขจะดับ อุณหภูมิจะลดลง อาจเห็นเงาดำๆจางๆที่คล้ายมนุษย์ หรือได้ยินเสียงเบาๆราวกับเสียงกระซิบ ให้รีบออกจากบริเวณนั้น และระวังไม่ให้เทียนไขดับ ห้ามหยาบคายหรือดูถูกบุรุษยามเที่ยงคืนเด็ดขาด เพราะไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณที่อัญเชิญมานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน และอาจจะโกรธจนทำร้ายผู้เล่นขึ้นมาทันที เกมสยอง กฎการเล่นเกมสยอง เล่นซ่อนหาคนเดียวอย่าให้ผีเจอตัว ไม่งั้นคุณจะตาย คำเตือน ขอให้ผู้ชมรับฟังเรื่องราวเหล่านี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรปฏิบัติตาม เพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ เกมสยองเล่นซ่อนหาคนเดียว มาจากภาษาญี่ปุ่นชื่อ ฮิโตริ คาคุเรนโบะ หรือภาษาอังกฤษคือ Hide and Seek Alone เป็นเกมอันตรายที่มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่ามันคือการอัญเชิญวิญญาณผีเร่ร่อนมาสิงในตุ๊กตา จากนั้นก็เล่นเกมซ่อนหากับมัน มีผู้เล่นหลายรายที่พบเจอสถานการณ์แปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางรายก็ได้รับบาดเจ็บจากของมีคม ดังนั้นจึงถือเป็นเกมที่เฮี้ยนมาก ผู้เล่นบางคนก็บอกว่าเมื่อเริ่มเล่นเกมนี้ หมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ต่างก็ส่งเสียงคำราม และมีท่าทางเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หรือมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากเดิม หลังจากที่เริ่มเล่นเกมนี้ อุปกรณ์มีดังนี้ ตุ๊กตาที่มีแขนขา ควรใช้ตุ๊กตาสัตว์ อย่าใช้ตุ๊กตาที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ เพราะมีโอกาสสูงมาก ที่เมื่อวิญญาณเข้าสิงแล้วจะไม่ยอมออกไปง่ายๆ มีดหรือกรรไกรสำหรับตัดเปิดไส้ตุ๊กตาเอานุ่นข้างในออกมา ข้าวใช้สำหรับยัดเข้าไปในตัวตุ๊กตาแทนนุ่น เล็บมือหรือเส้นผมของผู้เล่น จะใช้สิ่งนี้ยัดเข้าไปในตัวตุ๊กตา เพื่อบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวแทนของผู้เล่น นั่นก็หมายความว่า หากผู้เล่นทำอะไรบางอย่างกับตุ๊กตา ก็จะเกิดผลลัพธ์เดียวกันกับผู้เล่น ห้ามใช้เล็บหรือเส้นผมของคนอื่นเป็นอันขาด เพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดกับเจ้าของเล็บและผมเท่านั้น และอาจจะทำให้เกมมีความอันตรายมากขึ้น ของที่มีปลายแหลม ใช้สำหรับทำร้ายตุ๊กตาเพื่อกระตุ้นให้วิญญาณในนั้นโกรธ แต่ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกร ควรใช้เข็มเย็บผ้า ไม้จิ้มฟัน หรือดินสอแหลมๆจะดีกว่า เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา วิญญาณจะเป็นฝ่ายที่ใช้ของที่ว่านี้ทำร้ายผู้เล่นแทน ด้ายแดง ใช้สำหรับเย็บปิดรูตุ๊กตาหลังจากที่ยัดข้าวเข้าไปแทนนุ่น ด้ายแดงเป็นสัญลักษณ์ของเส้นเลือด และทำหน้าที่ยับยั้งวิญญาณในตอนท้ายของเกมด้วย ขวดใส่น้ำเกลือหรือเกลือบริสุทธิ์ ใช้หลังเล่นเกมเพื่อไล่วิญญาณออกจากตุ๊กตา อ่างอาบน้ำหรือกะละมังขนาดใหญ่ ให้มีความใหญ่พอใส่ตุ๊กตาลงแช่ได้ จุดซ่อนตัวที่ปลอดภัย ห้องที่มีวัตถุที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา หรือห้องที่ถูกแสงแดดส่องตลอดทั้งเช้าและเย็น ขั้นตอนการเล่น หนึ่ง ตั้งชื่อให้ตุ๊กตา เช่น สมมุติว่าชื่อ เอ จากนั้นก็ใช้กรรไกรหรือมีด ตัดช่องท้องตุ๊กตานำนุ่นข้างในออกมา และยัดข้าวเข้าไปแทน รวมถึงเล็บหรือเส้นผมของผู้เล่นที่เตรียมไว้เข้าไปด้วย สอง ใช้ด้ายแดงเย็บปิดตุ๊กตาให้เรียบร้อย และเอาด้ายแดงพันรอบตัวตุ๊กตา เพื่อพันธนาการให้วิญญาณอยู่แต่ในตุ๊กตาตัวนี้ สาม เติมน้ำในอ่างอาบน้ำหรือกะละมัง วางไว้ในห้องน้ำ จากนั้นรอจนตีสาม สี่ ระหว่างนั้นให้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในบ้าน ยกเว้นมือถือและทีวี มือถือไว้สำหรับขอความช่วยเหลือ ส่วนทีวีให้เปิดช่องที่ไม่มีสัญญาณทิ้งไว้ ห้า เมื่อถึงเวลาตีสาม ให้นำตุ๊กตาเข้าไปในห้องน้ำ พูดชื่อผู้เล่นแล้วบอกว่า ฉันเป็นคนหาก่อนสามครั้งขณะที่หลับตา จากนั้นให้วางตุ๊กตาตัวนั้นลงในอ่างหรือกะละมัง แล้วเดินออกจากห้องน้ำ และห้ามหันหลังกลับมาเด็ดขาด เพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่วิญญาณจะเข้าสิงร่างตุ๊กตา หากสบตากับมัน ผู้เล่นอาจจะโดนมันเข้าสิงแทน หก เดินเข้าไปข้างหน้าพร้อมกับนับหนึ่งถึงสิบดังๆ เมื่อนับครบแล้วให้หมุนตัวกลับไปมองที่ตุ๊กตา เดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วพูดว่า ฉันหาเอเจอแล้ว เจ็ด หยิบวัตถุแหลมๆที่เตรียมไว้ เช่น เข็ม ไม้จิ้มฟัน หรือดินสอแหลมๆ จิ้มตัวตุ๊กตาซ้ำๆ แปด จากนั้นให้หลับตาแล้วพูดกับตุ๊กตาว่า คราวนี้เอ เป็นฝ่ายหาสามครั้ง แล้วออกจากห้อง เก้า เทน้ำเกลือเข้าปาก และอมน้ำเกลือไว้ในปากตลอดเวลา ห้ามกลืน เพราะน้ำเกลือจะช่วยป้องกันผู้เล่นจากวิญญาณที่สิงในตุ๊กตา และจะต้องใช้น้ำเกลือเพื่อเป็นการจบเกมการเล่นซ่อนหานี้ด้วย ดังนั้นจะต้องอมน้ำเกลือไว้ตลอดเวลาที่เล่นเกม หากอมน้ำเกลือไว้ ตุ๊กตาจะทำได้แค่หลอกผู้เล่น แต่ไม่สามารถทำร้ายร่างกายผู้เล่นได้ สิบ พกขวดน้ำเกลือไปยังที่ซ่อนที่คิดว่าปลอดภัย อย่าล็อกประตูและหน้าต่าง เพราะหากเกิดเหตุไม่คาดฝันจะได้หลบหนีได้ทัน ควรเลือกที่ที่สามารถมองเห็นทีวีได้ เพราะภาพในช่องทีวีที่ไม่มีสัญญาณ จะแสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวของตุ๊กตา ให้จับตาดูภาพนั้น และหาทางหนีมัน สิบเอ็ด เกมจะจบได้สองแบบ คือจบแบบแรก ผู้เล่นแพ้ ตุ๊กตาหาผู้เล่นเจอ มันก็จะหยิบของที่ผู้เล่นใช้แทงมันก่อนหน้านี้ มาแทงผู้เล่น และเข้าสิงร่างผู้เล่นแทน จบแบบที่สองก็คือ ผู้เล่นชนะ การเอาชนะในเกมนี้ ผู้เล่นจะต้องออกจากจุดซ่อน และตามหาตุ๊กตาให้เจอ จากนั้นก็พ่นน้ำเกลือที่อยู่ในปากใส่ตุ๊กตา และเทน้ำเกลือในขวดล้อมรอบตุ๊กตาเป็นวงกลม หลับตาและตะโกนว่า ฉันชนะแล้ว สามครั้ง วิญญาณในตุ๊กตาจะยอมแพ้และออกจากตุ๊กตาไป สิบสอง เมื่อขับไล่วิญญาณออกจากตุ๊กตาแล้ว ให้เอาตุ๊กตาไปเผาพร้อมกับเกลือ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณกลับเข้าสู่ตุ๊กตาตัวนี้ได้อีก คำเตือนที่สำคัญ อย่าเล่นเกมนานเกินกว่า สองชั่วโมง เพราะยิ่งใช้เวลานาน วิญญาณก็จะยิ่งยึดติดกับร่างที่มันสิงนานขึ้น และไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแค่ไหนกับผู้เล่น ห้ามเล่นเกมตอนที่มีคนอื่นอยู่ในบ้านด้วย คุณจะต้องเล่นเกมนี้คนเดียว เพราะถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วย คนคนนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของตุ๊กตาแทน ห้ามหลับระหว่างที่เล่นเกม หากถูกตุ๊กตาเจอเข้า ผู้เล่นจะโดนวิญญาณสิง ห้ามออกจากบ้านระหว่างที่เล่นเกม เพราะจะทำให้การตามหาตัวตุ๊กตายากมากขึ้น ห้ามนำชื่อคนรู้จักมาตั้งเป็นชื่อตุ๊กตา เพราะคนคนนั้นอาจจะกลายเป็นเหยื่อของตุ๊กตา หรือต้องคำสาปได้ ห้ามพูดจาหยาบคายที่แสดงการดูถูก หรือไม่เคารพตุ๊กตา และพิธีกรรมเป็นอันขาด เพราะจะทำให้วิญญาณที่ถูกอัญเชิญมาโกรธแค้น และเล่นนอกเกมก็เป็นได้